สวัสดีครับ เรามาแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรมการละเล่นของไทยนะครับผม ซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้จะแสดงเกี่ยวกับการละเล่นของไทยวิธีการเล่นต่างๆ ตัวจะมีรูปภาพที่จะแสดงขึ้นเกี่ยวกับ Internal frame ตัวนี้จะเป็นแสดงข้อความของ Tag Array ตัวนี้เป็นปุ่ม Button ในการคลิกเพื่อให้แสดงของข้อมูลและรูปภาพ เรามาดู source code กันนะครับ ตัว source code นะครับผม เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเรียกเครื่องมือมาใช้งาน ตัวนี้เป็น Button group คือจัดหมวดของปุ่ม Button ที่เราจัดเป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มไว้ ใน Button แต่ละ Button เราก็จะทำการแทรกข้อความที่เราจะทำการแสดงโชว์ครับ แล้วก็ Image Icon คือการแสดงรูปภาพแต่รูปภาพที่เราตั้งชื่อไว้ ครบตามองค์ประกอบของรูปภาพแต่ละรูปภาพเราต้องเปลี่ยนชื่อรูปภาพทุก button นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่แสดงตามรูปภาพที่เราต้องการ ข้อมูลก็เช่นกันครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลย แล้วเราก็มาดูเกี่ยวกับการที่เราใช้ปุ่ม Option ต่างๆ ว่าเราใช้อะไรไปบ้างนะครับผม ตัวนี้คือทั้งหมดของ Option ที่เราใช้ว่ามีอะไรบ้าง มีกี่ตัวครับผม แล้วเรามาดูรูปแบบโปรแกรมได้เลยครับ อันนี้เป็นรูปแบบตัวโปรแกรมนะครับผม เรามาดูวิธีการเล่นอันแรกเลยนะครับ ลิลีข้าวสารครับผม มีการแสดงวิธีการเล่นชื่อการเล่นต่างๆ เป็นขั้นตอนนะครับ มากั้นกล้วย ข้อมูลต่างๆ รูปภาพนะฮะโถทุกฟังก์ชันนะครับ ทุกปุ่มผมแล้วก็ขอจบการเสนอโปรแกรมการละเล่นไทยเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ